กูขอพูดถึงไอ้โตนะ โตวันนี้ มันเหมือนเพลงนี้แหละ ที่มันชื่อเพลงอะไรวะ
แพ้ความอ่อนแอความอ่อนแอ
แพ้ความแพ้ความอ่อนแอ ไอ้โตคือ ทุกวันที่ผ่านมาที่กูไม่มีมึงเนี่ย มันเหมือนที่กูเล่าตั้งแต่ตอนแรก พวกกูเป็นหัวหมาตัด ก็เดินกุ๊กกักกุ๊กกักไม่รู้ทิศรู้ทางมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ
ล้มบ้างลุกบ้างเอา
เออล้มบ้างรู้บ้าง วันนี้เรา กูมีความอิสระแล้วกูจะไม่จองเวรจองกรรมกับมึงแล้วแล้วก็เราขอให้มึงมีความสุขกับชีวิตมึงนะแล้วก็ กูก็จะเดินในทางใหม่ของพวกสิ่งที่มึงทำกับกูหรือกูทำกับมึงกูจะอโหสิกรรมให้มึงหมด กูจะไม่จองล้างจองผลาญมึงเหมือนที่กูเคยคุยกับ บอกอากูว่ากูจะจองล้างจองผลาญมึงทุกท่ากูขอถอนคำพูด กูขอเลิกคำนี้ แล้วก็มีชีวิตที่ดีเพื่อนแล้วก็
ค่อยๆทำทีละคน
เออขอขอแบบทางให้กูได้เดินบ้าง แล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีแหละมึงด้วยมึงกูจะพามึงไปเองไอ้ต่อ แล้วก็ไอ้โตมันก็ขายเนื้อมันดีอยู่แล้ว
เออ
นะแล้วก็
อ๋อมึงจะปิดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ปิดแล้วก็ไม่ไม่อันนี้คือพูดให้ให้แฟนเพลงที่เข้าใจ ว่าต่อไปมันจะให้มันจบจบไปอ่ะ